ไงกับการทำงานไหมเพราะว่ามันต้องมันต้องเจอแสงดวงแสงแดดอะไรยังไงด้วยของเราอ่ะอืม
ก็ไม่มีครับ เพราะว่าส่วนมากทำตอนช่วงนี้ทำในร่ม
เออ
อืม
ใช่ แล้วก็แต่แต่ตัดผมมาคนจำไม่ได้นะ เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าโนอึลอยู่กับทรงผมที่มีช่อตรงเนี้ยแบบยาวๆอย่างเงี้ยอยู่มาประมาณ
<laughs> อืม อืมอืม
สองสาม ปีแล้วอะ
เออ
อืม
จนแบบทุกคนเหมือนแบบเป็นภาพจำไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผมสีไหนแต่เราก็จะมีช่อนี้ตลอด
เออ
แล้วพอแบบช่อนี้มันหายไปทุกคนก็จะอุ้ยใครอะ
เออ เออ
อืม
น้องเป็นใคร
แต่ก็เขินๆหน่อย
เขาเขินๆตอนนี้เริ่มชินหน้าตัวเองครับตื่นมาแล้วแบบไม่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 รู้สึกแปลกละ
<laughs> ไม่ไม่ตอนแรกตอนแรกคือตัดก็คือแบบมันมันจะสั้นกว่านี้หรือมันจะยาวกว่านี้หน่อยยังไง
ตอนแรกคือผมอะตัดเป็น undercut ก็คือแบบเบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งเลยแบบขาวเลยครับทั้งหัวแล้วก็จำได้ว่าวันสองวันแรกที่กลับบ้านมาแปรงฟันส่องกระจกตอนตื่นมาแปรงฟันแล้วผมแบบใครวะ
อ่า อืม อืมอืมอืม <laughs>
<laughs> จำหน้าตัวเองไม่ได้
เออแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มชินแล้วก็หลายคนแบบชื่น
ครับผม เริ่มชินแล้วครับ
ชื่นชอบลุคนี้อ่า
ใช่เขาบอกว่าดูเด็กลง
เออได้เป็นอีกหนึ่งแบบไอคอนของแฟชั่นที่จะตัดผมทรงตามทรงนี้ตามเลย
ใช่
เอออ่ะล่าสุดเห็นเมื่อกี้บอกว่าไปมูเตลูมาที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ครับผมคือจริงๆก่อนหน้านี้ผมมี
อืม
fan meeting ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะก็บินไป
อืม
fan meeting แล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาเฉินไปวัดวัดนึงแล้วทีนี้ผมก็ลองไปเฮ้ยเราไม่เคยเสี่ยงเซียมซีของญี่ปุ่นเลยเราก็เลยแบบลองเขย่าเซียมซีมาออกมาเป็น
อืม
best fortune ก็คือแบบดวงดีมากเขาบอกเงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปีเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
ใช่
ซึ่งมันก็แบบใจฟู
ไอเราเราเชื่อคนง่ายไงเราก็เชื่อสาธุ
เออ
เออ
อันนั้นเป็นคนอันนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง <laughs> เออใช่ไหม
เชื่อเชื่อหมดครับผม
เออก็เลยกลับมาทำให้ในปีนี้คือโปรเจกต์ได้ข่าวว่าคือแน่นมาก
ครับผมเรียกได้ว่ามีหลายโปรเจกต์ที่รออยู่แล้วก็หลายๆบทบาทครับผมที่กำลังจะมาถึงในภายในปีนี้ครับผม
อืม
อืม spoil แล้วแหละต้องมีอะไรมีอะไร
เออมันต้อง
เอ้า
spoil แล้วแหละเพราะ
บ้าง
หลอกถามปะเนี่ย
แฟนๆรออยู่อ่าอ่ะพรีเซนเตอร์ละหนึ่งอ่ายังไงต่ออีก
ก็จริงๆ ทุกคนน่าจะได้ยินแล้วในปีนี้แล้วก็จะมีการเปิดกล้องถ่ายทำซีรีส์เนาะเรื่อง The Boy Next World นะครับผมคนละกาลเวลาก็เล่นคู่กับเพื่อนเพื่อนรักเหมือนเดิมครับผม
อืม อืม
เพื่อนสนิทคนเดิม
เออ
อ่าเพื่อนคนดีคนเดิมครับผม
เนาะ
อืม
ใช่ก็น่าจะเปิดกล้องเร็วๆนี้แหละ
อืม
นะครับผมแล้วก็ภายในปีนี้เนี่ยน่าจะออกมาให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับผมสำหรับซีรีส์
อืม
The Boy Next World ครับผม
อืม
มี
งานเพลงเหรอคะงานเพลง
งานเพลง
งานเพลงอุ้ยจริงๆยัง spoil มากไม่ได้แต่ว่าจริงๆแล้วอ่าก่อนคอนเสิร์ต Birthday ของโนอึลคือสิบแปด
อืม
เดือนห้านะครับผมก็จะมีผลงานเพลงปล่อยออกมานะครับแต่อาจจะเป็นอีกบทบาทหนึ่งหรืออะไรที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือเปล่ายังไงก็
อืม
อืม
รอติดตามนะครับ
แปลว่าเพลงใหม่นี้จะได้ฟังในเอ่อ birthday project เอ่อ
แน่นอนครับผมจริงๆเล่นที่เดียวที่นี้ที่แรกเลยครับผม
แฟนมีตตัวเองนะ อื
เออ
ม
ใช่ แล้วก็เดือดมากบอกเลยเพราะว่าเอ่อโปรดิวเซอร์ที่มาทำการ produce ให้ผมเนี่ยเป็นเป็นทั้งคุณครูเป็นทั้งไอดอลในด้านทางศิลปินที่ผมชอบด้วยแล้วก็
อืม
อืม
อ่าแนวเพลงหลายๆอย่างครับผม
อืมอืมแล้วเห็นเห็น
เออ
<laughs> โปรเอ่อ fan meet โปรเจกต์วันเกิดเราเตรียมถึงไหนยังไงแล้วคะตอนนี้
โอ้ตอนนี้ก็คือฝึกร้องแล้วกับวงแล้วแล้วก็
อืม
อืม
ฝึกเรื่องเต้นด้วยทุกคนอาจจะได้เห็น guest ที่จะโผล่มาในงานของผมแล้วหลายๆ
ซึ่งเห็น
อืม
ท่านใช่ไม่ว่าจะเป็น
ว่าว่าแบมแบม
พี่ทอม Room Twenty Nine นะครับผมอ่าเป็นพี่นายไอรอนบอยนะครับแล้วก็เป็นเจมส์
อืม
อืม
ครับผมใช่ก็จริงๆแล้วทั้งร้องทั้งเต้นเนี่ยฝึกอยู่ครับผมทุกคนอาจจะได้เห็นตาม
เออ
story อะไรที่ผมไปโผล่อยู่กับคนนั้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ยครับก็
อ่า
กำลัง work hard อยู่เพื่อที่อยากจะให้คอนเสิร์ตครั้งแรกของโนอึลเนี่ยมันออกมาดีที่สุดครับผม
กับเจมส์นี่ก็น่าจะเป็น part เต้นไหมคะใช่ไหมคะใช่ไหม
อ่าน่าใช่ครับผมก็เป็น passion ในเรื่องเดียวๆกันเนาะผมชอบในอะไรที่มันเหมือนกันครับผม
เออ อืม
อืม
ใช่
แล้วก็เมื่อกี้ใครอีกนะคะพี่ทอม
พี่ทอม
พี่ทอมครับผม
อืมทำไมถึงแบบหยิบ
ทำไมถึงเอ่อเลือกพี่ทอมใช่ไหมก็จริงๆแล้วเราชอบผลงานเขาด้วย
เป็นพี่ทอมอืม
อืม
อืม
ทุกคนเชื่อไหมผมชอบเพลงพี่ทอมตั้งแต่เพลงหน่วงอ่ะ
เออ
คือเราชอบเขามาตั้งแต่สมัยนั้นจนเขาแบบเป็นหน้ากากทุเรียนเขาก็ยังแบบคือแบบเขาเก่งมากๆเราชื่นชอบเป็นเหมือนแบบเป็นนักร้องที่เราชอบด้วยก็เลยแบบมีโอกาสก็เลยแบบว่าลองติดต่อทางพี่ทอมไปแล้วพี่ทอมก็ตอบรับกลับมาก็รู้สึกขอบคุณขอบคุณพี่ทอมมากๆเลยนะครับผมที่ให้เกียรติมางานวันเกิดของโนอึลนะครับ
อืม อืม มีมีมีไปซ้อมมีอะไรแล้วใช่ไหมกับพี่ทอม
ของพี่ทอมเดี๋ยวมีคิวซ้อมด้วยกันครับผมเร็วๆนี้ใช่
เออ แอบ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 รู้แอบตื่นเต้นไหมว่าเอ๊ะเราจะไปเขาเรียกว่าสืบทอดสืบสืบทอดพลังความรู้จักเขายังไงบ้าง
โอ้โฮจริงๆเรียกได้ว่าห่างไกลกันมากเลยนะครับผมก็คือเขาเก่งมากๆแต่ว่าเราก็จะทำใน part ของเราให้เต็มที่ครับผมที่จะแบบว่าก็คือทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดครับผมก็เป็นเหมือนความฝันได้แบบร้องเพลงคู่กับศิลปินที่เราชอบครับผม
อืม อืม
อืม
อืม
อ๋อแสดงว่าเพลงก็อาจจะเป็นคนนี้ที่ทำให้
อาอาอาไม่ใช่
<laughs> อ่ามามาดู
ใช่ไหม
หรือเปล่าไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่หรอก
มาดู เออ
<laughs> ครับผม
หลุดแล้ว
อืม
เออ
ครับ
อ่าแล้วนอกจากเอ่อโปรเจกต์ละคร
เพลง
คอนเสิร์ตเพลงต่างๆแล้วมีอะไรซุ่มทำอีกไหมคะ
จริงๆแล้วมีหลาย project ครับแต่ว่าขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับผมแต่ว่าเร็วๆนี้น่าจะได้ดูพร้อมกันแน่นอนครับผม
อืม อืมหลายคนแบบอยากจะเห็นแบบ part high fashion มากกว่านี้ทาง
อา
ทางของเรามันจะมีปล่อยแบบเดือดเดือดออกมาให้เห็นกันไหมฮะ
ก็จริงๆก็มีครับผมมีแล้วก็เร็วๆนี้แบบอาจจะได้เจอโนอึลในลุคอะไรแบบว้าวๆหรือเปล่าอะไรก็รอดูครับผม
เออ รับหน้าร้อน summer แบบนี้เหรอ
ใช่ครับ Summer มันก็ต้องแบบจี๊ดจ๊าดนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออเสื้อผ้าน้อยชิ้นนี้เหรอ
อุ๊ย
เออ
เราไม่มีอะไรให้โชว์อะสิตอนเนี้ย
เออเนาะ
ครับ
อ่ะเรียกได้ว่าปีนี้แฟนๆรอติดตามผลงานแล้วก็รอเจอเราได้ทั้งปีเลย
อืม
ใช่ครับผมก็ใน part ของโนอึลเองก็จะเต็มที่กับทุกๆผลงานไม่ว่าจะเป็นการแสดงเป็น
อืม
part ของศิลปินทุกอย่างก็จะตั้งใจทำออกมาให้เต็มที่ให้สมกับความรักที่ทุกคนมอบให้แน่นอนครับผม
อืม
โอเค
แล้วเตรียมตัวอ่ะเตรียมตัวไปต่างประเทศยังไงแล้วบ้างครับกับที่อเมริกา
ก็หลังจริงๆอ่าใช่ครับผมหลังคอนเสิร์ตวันเกิดของโนอึลก็จะบินไป fan meeting ที่อเมริกาสองเมืองนะครับผมก็ก็เตรียมตัวยังไงเหรอก็
อืม
เราด้วยความที่เราบินบ่อยอยู่แล้วเริ่มชินแต่ว่าอันนี้เป็นการไป
อืม
fan meeting ที่อเมริกาครั้งแรก
อ่า
แล้วมีการเปลี่ยนเครื่องมีการแบบนั่งยาวแบบ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับผมก็ต้องเตรียมใจนิดนึงว่าเราจะโหลดหนังมาดูสักกี่เรื่องดี
อืม <laughs>
เออ
<laughs> ครับผม
เออ มีมีใครไปดูแลไหมหรือว่าแบบอ่ามาให้เราไปคนเดียวยังไง
อ๋อจริงๆไปกับทาง มิว ไอ เลยครับผมไปกับทางเพื่อนเราไปกับทางแบบ
เออ อืม
พี่ๆ
อืม
ทีมงานทุกคนครับ
ก็จะได้เห็นความสนุกสนานแล้วก็ภาพเบื้องหลังกันแน่นอนแฟน
อ่าใช่ครับผมจริงๆทั้งผมแล้วก็เพื่อนด้วยเพื่อนก็แบบตื่นเต้นมากอยากบินแล้วเนี่ยอยากไปละ
ๆอืม เออ
ใช่
อ่ะโอเค
โอเคเนาะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
อ่ะอินเสิร์ตก่อน